สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงการสลายไขมันด้วยความเย็น cooltech Define กันต่อค่ะว่า เอ๊ะทำไม cooltech Define ถึงได้รับความนิยมในการนำมาใช้สลายไขมันด้วยความเย็นอย่างมากในแถบประเทศยุโรป เดี๋ยวเราตามมาฟังกันเลยค่ะ นอกเหนือจากประสิทธิภาพในการสลายไขมันด้วยความเย็นที่สามารถลดเปอร์เซ็นต์ไขมันของเราได้ 30-50% แล้วนะคะสำหรับ cooltech Define เนี่ยยังมีการออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับสรีระและก็รูปร่างของแต่ละบุคคล โดยมีการดีไซน์นะคะ หัวหนีบสลายไขมันด้วยความเย็นเนี่ยทั้งหมดถึง 9 รูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัว straight หัว tight หัว curve หัว double หัว oval หัว over curve Tiny Tiny Curve และก็หัว Angle ค่ะ ซึ่งทั้งหมด 9 หัวของเรานี้นะคะ ก็สามารถนำมาดีไซน์นะคะ เพื่อให้เข้ากับรูปร่างและก็สรีระได้ โดยมีการยืนยันนะคะ ถึงประสิทธิภาพในการลดไขมันทั้งหมด 19 ส่วนเลยทีเดียวทั่วร่างกายของเรา ซึ่งแต่ละจุดนะคะ คนไข้ก็สามารถทำการดีไซน์ในเปอร์เซ็นต์ของไขมันที่ลดลงร่วมกับแพทย์ที่ทำการรักษาได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูไขมันแต่ละจุดที่หมอเลือกทำการรักษากันนะคะ อย่างบริเวณช่วงใต้คางนะคะ หรือว่าไขมันเหนียงที่หลาย ๆ คนเรียกกัน ไขมันส่วนเกินบริเวณรักแร้นะคะ อย่างเช่น เวลาเราใส่เสื้อในแล้วเกิดความไม่มั่นใจ เนื่องจากมีไขมันส่วนเกินปริ้นออกมานะคะ หรือว่าบริเวณช่วงรอบสายเสื้อในของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีไขมันปิ้นได้บริเวณช่วงด้านบนนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะตำแหน่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถใช้ cooltech Define ในส่วนของหัว Tiny แล้วก็ Tiny Curve ในการรักษาได้ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อาจจะกังวลไขมันส่วนเกินบริเวณช่วงหน้าท้องหรือว่าต้นแขนนะคะ เราก็มีหัวที่ออกแบบพิเศษมาสำหรับการกำจัดไขมันในส่วนนี้ก็ได้แก่หัว tight หัว curve นะคะ หรือว่าถ้าเป็นบริเวณต้นขาเนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้หัว oval หัว over curve ในการรักษาได้ ซึ่งแต่ละจุดนะคะก็ต้องบอกว่ามีหัวรองรับสำหรับการสลายไขมันเฉพาะจุดนั้นๆทำให้คนไข้นะคะสามารถมั่นใจได้ถึงประสิทธิภาพที่ออกฤทธิ์ได้เต็มเปี่ยมนะคะ รวมถึงผลการรักษาที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไขมันส่วนเกินในจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะคะ ที่บางคนเนี่ยมองว่าไซส์ของเราใหญ่ไปหรือเปล่าเราอยากจะกำจัดออกนะคะ เราก็มีหัวสามเหลี่ยมนะคะ หัวเดลต้าหรือว่าหัว angle สำหรับเฉพาะสลายไขมันในจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และก็สำหรับ cooltech Define นี้นะคะสำหรับคนไข้ที่อาจจะกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ต้องบอกว่า 0% เลยนะคะ เนื่องจากเทคโนโลยีการผลิตที่มีแผ่น Anti Freeze นะคะ หรือว่าป้องกันการผิวไหม้จากความเย็น ซึ่งทำให้คนไข้นะคะ สามารถมั่นใจได้ 100% ว่านอกจากผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพแล้ว ในเรื่องของความปลอดภัยเราก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการสลายไขมันด้วยความเย็น สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางท้ายคลิปนี้เลยค่ะ